เราได้รู้รายละเอียดนะคะ คราวนี้เรามาดูภาพประกอบดีกว่าว่าขั้นตอนในการเลือกกาแฟขั้นตอนในการกว่าจะได้มาเป็นกาแฟให้ทุกท่านได้รับประทานได้ดื่มกันเนี่ยนะคะเขามีกรรมวิธียังไงบ้างเดี๋ยวเรียนเชิญพี่นิคมทางด้านนี้เลย
สินค้ากาแฟถ้ำสิงห์ที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับได้มาด้วยความยากลำบากนะครับ ท่านที่บริโภคกาแฟสดถ้ำสิงห์เนี่ยนะครับคัดเลือกจากต้นนะครับเรามีสมาชิกกลุ่มกาแฟของเราเนี่ยนะครับคัดเลือกจากต้นใช่ครับ
และด้านหน้านี้ก็คือเป็นขั้นตอนของการคัดเลือกเมล็ดใช่ไหมคะที่ผ่านจากการผึ่งแดดมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ต่อมาค่ะ
เราตากแดดเสร็จก็นำเก็บใส่กระสอบป่าน การใส่กระสอบป่านนี่ก็เพื่อที่จะให้ช่วยระบายความชื้นในเมล็ดด้วยนะครับ
ค่ะ
จะเก็บเอาไว้ในโรงเก็บของเรานะครับ6 เดือนขึ้นไปนะครับเดือนก็พามาสีนะครับการสีของเรา ด้วยเครื่องสีกะลาไม่เหมือนกับหรือปนออกมาบางส่วนนะครับเช่นเมล็ดแตกนะครับหรือเมล็ดหม้อที่ผ่านการลอยน้ำแล้วไม่หมดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องมาคัดเลือกก่อนนะครับคัดเลือกเอาสิ่งเจือปนออกเอาสิ่งเมล็ดแตกออกเอาสิ่งที่เป็นเมล็ดมอดออกให้หมดนะครับแล้วจึงนำไปคั่วนะครับการคั่ว
ค่ะ คั่วออกมาปุ๊บ
ยังคั่วนะครับเอาเตามาตั้งเนี่ยแล้วก็เอากระทะแล้วคั่วด้วยไฟอ่อนนะครับแต่เนื่องด้วยว่า นะครับคุณภาพหรือผู้ที่จะกินดื่มกาแฟถ้ำสิงห์เนี่ยต้องการกาแฟที่มีมาตรฐานนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเราก็ใช้เครื่องคั่วของเราเครื่องคั่วเนี่ยบางครั้งเนี่ย เมล็ดจะไปค้างอยู่ในหลืบของเครื่องหรือใบพัดของเครื่องเนี่ยอยู่นานๆมันจะไหม้นะครับเวลาเทออกมาเนี่ยมันจะ รสชาติของกาแฟเพี้ยนไปได้
ค่ะ
จำเป็นที่ต้องเลือกนะครับพอเลือกเสร็จแล้วก็ต้องบด นะครับ
ใช่ไหมคะดั้งเดิมเลย
ครับนี่ดั้งเดิมเลยสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ
บดแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็จะทำให้สารกาแฟที่อยู่ในเมล็ดกาแฟเนี่ยออกมามากแต่ว่า
จะไม่เข้มข้นเท่า
ไม่เข้มข้นนะครับ
แล้วด้านข้างนี้ล่ะคะพี่นิคมคะ
ครับแต่เนื่องด้วยว่าเพื่อให้เป็นมาตรฐานของสินค้านะครับเครื่องของการชงกาแฟเนี่ยก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งนะครับเป็นเรียก
ค่ะ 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 มีการบดมีการ เรียบร้อยแล้วเนี่ยต่อมาคือขั้นตอนของการบรรจุ
ครับเป็นถุง500 กรัมนะครับแต่เนื่องด้วยว่าเครื่องซีลไม่สามารถยกออกมาได้นะครับเพราะอยู่ข้างในเครื่องใหญ่นะครับก็เพียงแต่ว่า
ค่ะ
พูดกล่าวให้ท่านได้รู้ว่าต้องเคียงกับการคลุกเคล้าของเครื่อง
ค่ะ
นะครับพอเราใส่สองอย่างผสมปุ๊บเนี่ยเขาเดินเครื่องให้หมุนกันอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ
อืม ค่ะ
พอคลุกเคล้าให้เข้ากันให้ดีก็
เตรียมเลยนะ โอ้โหโอ้โหเจ็บดีดปุ๊บเจ็บจะดีดทำไม เป็นยังไงบ้างข้อมูลทางด้านทฤษฎีคิดว่าตัวเองสามารถทำได้ยากง่ายยังไงบ้างคะ
ทำได้ครับแต่ว่าดูจากการที่เราเห็นว่าจนมาถึงขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยดูว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆ การที่มีสินค้าคุณภาพดีแต่ว่าราคาเนี่ยสมเหตุสมผลเนี่ยดูแล้วรู้สึกว่า มันทำเพื่อชุมชนทำเพื่อตรงนี้จริงผมว่าทรูมูฟเลย
คือวันนี้บอกได้เลยว่า True Move ของเราเนี่ยไม่ผิดหวังเลยใช่ไหมคะที่มาประชาสัมพันธ์แล้วทาง คุณเต๋าคุณคชาพร้อมนะคะ เริ่มทางคุณเต๋านี่จะ ต้องมีการกะนะ
พอได้
ได้แล้วนะคะ
ใช้มือปล้องนิดหน่อย
มืออะไรนะคะ
ใช้มือปล้อง
มือปล้องคือกันเอาไว้เนี่ย
ป้องกันกระเด็น
ป้องกันกระเด็นป้องกันกระเด็น จมลงไป นี่
นึกว่านี่เต่านะไม่ใช่ผมนะ
โอ้โห นี่นิดนึงนิดนึงยืนข้างกันที่สูสี เป็นไงคะคุณ
กำลังสนุกเลย
กำลังเพลินเขาบอกกำลังเพลินเดี๋ยวตอนนี้ นะคะมาถึงขั้นตอนของการผสมบ้างดีกว่าค่ะพี่นิคม โอ้เอายันเม็ดสุดท้ายของครกเลยนะคะเรียบร้อย
รวมไปถึงข้อมูลของผลิตภัณฑ์กาแฟถ้ำสิงห์นะครับ แค่นั้นยังไม่พอนะครับ ก็จะมีในส่วนของรายละเอียดนะครับ เราสามารถลิงก์เชื่อมโยงไปยังแผนที่ได้ ข้อมูลในการติดต่อรวมถึงข้อมูลที่เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ นี่คือนะครับ QR code นะครับที่ TrueMove S ของเรา ผลิตภัณฑ์นะครับของกาแฟถ้ำสิงห์เนี่ยเป็นที่รู้จัก เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ TrueMove S เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับว่าในการจัดทำป้าย QR code ในครั้งจะช่วยส่งเสริมนะครับรายได้ให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกาแฟบ้านถ้ำสิงห์ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ จากการจัดทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณศักดิ์พงษ์เชิญชมด้วยนะเยอะมากนะคะอย่าลืมไปลองใช้งานกันและของชุมชน บ้านถ้ำสิงห์จะอยู่บริเวณด้านหน้าชุมชนใช่ไหมคะอย่าลืมบอกต่อนะคะแขกไปใครมาบอกต่อเลยว่าลองสแกนดูหรือว่ามีแอปพลิเคชันนะคะH Travel หรือยังถ้าอยากรีบโหลด
TrueMove S 3G Plus มาให้บริการครอบคลุมทั่วทั้งจังหวัดชุมพร อีกทั้งยัง มาจัดกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือชุมชนบ้านถ้ำสิงห์ โดยนำเทคโนโลยี 3G Plus มาช่วยเผยแพร่และ ผลิตภัณฑ์กาแฟถ้ำสิงห์ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มกาแฟบ้านถ้ำสิงห์ และเห็นว่า ภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชน นั่นก็คือกรรมวิธีการปลูกกาแฟและกระบวนการผลิตเป็นสิ่งมีค่าสมควรจะอนุรักษ์ไว้ นอกจาก เพื่อสร้างรายได้ ให้ชุมชนแล้วยังมีแนวทางในการถ่ายทอด การสอน ประกอบการสาธิต การทำ ขั้นตอนโดยการจัดทำเป็นศูนย์ความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นและยังสามารถพัฒนาให้มีหน้า ร้านโชว์ผลงานและจำหน่ายให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดชุมพรอีกด้วย การได้รับการสนับสนุนจาก True Move S ในครั้งนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในการ ช่วยเหลือสืบสานผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชน กลุ่มกาแฟบ้านถ้ำสิงห์และเผยแพร่ผลิตภัณฑ์ กาแฟถ้ำสิงห์ซึ่ง ก็จะช่วยให้ชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้น อีกทั้งระบบการสื่อสารที่ทันสมัย ก็ยังเป็นประโยชน์ในการติดต่อค้าขายและอำนวยความสะดวกสำหรับกลุ่ม คนในชุมชน รวมทั้งกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยว ผมก็ขอขอบคุณกลุ่ม True Move S ที่ได้นำสิ่งดีดีมาสู่ชุมชนบ้านถ้ำสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับก่อนอื่นก็ดีใจมากนะครับที่ได้มา
ตรงกับกลุ่มนะครับก็คือพวกที่มารับซื้อจากกลุ่มของเราเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นตัวที่นำกาแฟของน้ำสิงห์เนี่ยออกไป